พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สัปดาห์ที่ หก เทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ เวลานั้น ประชาชนกลุ่มรุมกันจะทำร้ายเปาโลและศิลาส บรรดาผู้พิพากษาจึงสั่งให้เปลื้องเสื้อผ้าและเฆี่ยนเขาทั้งสองคน เมื่อได้เฆี่ยนหลายทีแล้ว ก็นำไปขังคุก สั่งให้ผู้คุมควบคุมไว้อย่างกวดขัน เมื่อได้รับคำสั่งเช่นนี้ ผู้คุมก็นำเปาโลและศิลาสไปขังไว้ในคุกชั้นในสุด และใส่โซ่ตรวนที่เท้าอย่างแน่นหนา เวลาประมาณเที่ยงคืน เปาโลและศิลาสกำลังอธิษฐานภาวนาและขับร้องสรรเสริญพระเจ้า นักโทษคนอื่นกำลังฟังอยู่ ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง จนฐานคุกสั่นสะเทือน ประตูคุกทุกบานเปิดออกทันที โซ่ตรวนของผู้ถูกจองจำทุกคนก็หลุด ผู้คุมตื่นขึ้นเห็นว่าประตูคุกเปิด จึงชักดาบจะฆ่าตัวตาย เพราะคิดว่าบรรดาผู้ถูกจองจำหนีไปหมดแล้ว แต่เปาโลร้องตะโกนว่า อย่าทำร้ายตนเองเลย พวกเรายังอยู่ที่นี่กันทุกคน ผู้คุมสั่งให้จุดตะเกียง กระโดดเข้าไปในคุก ตัวสั่น กราบลงแทบเท้าของเปาโลและศิลาส พาคนทั้งสองคนออกมาข้างนอก พูดว่า ท่านขอรับ ข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะรอดพ้น เปาโลและศิลาสตอบว่า จงเชื่อในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ท่านและครอบครัวจะได้รอดพ้น ทั้งสองคนประกาศพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ผู้คุมและทุกคนในครอบครัวฟัง เวลาดึกคืนนั้น ผู้คุมพาเขาทั้งสองคนแยกไปล้างแผล ทันทีหลังจากนั้น เขาได้รับศีลล้างบาปพร้อมกับทุกคนในครอบครัว เขาเชิญทั้งสองคนขึ้นไปบนบ้าน จัดโต๊ะเลี้ยงอาหาร และมีความยินดีพร้อมกันทั้งครอบครัวที่ได้มีความเชื่อในพระเจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่สิบหก ข้อ ห้าถึงสิบเอ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า บัดนี้เรากำลังไปเฝ้าพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา ไม่มีผู้ใดถามเราว่าพระองค์จะเสด็จไปไหน แต่เพราะเราได้บอกเรื่องเหล่านี้กับท่าน ใจของท่านจึงมีแต่ความทุกข์ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าที่เราไปนั้นก็เป็นประโยชน์กับท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป พระผู้ช่วยเหลือก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปเราจะส่งพระองค์มาหาท่าน เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงแสดงให้โลกเห็นความหมายของบาป ของความถูกต้องและของการตัดสิน บาปของโลกคือเขาไม่ได้เชื่อในเรา ความถูกต้องคือเรากำลังไปเฝ้าพระบิดา และท่านจะไม่เห็นเราอีก การตัดสินคือซาตานเจ้านายแห่งโลกนี้ถูกตัดสินลงโทษแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ การเทศของเปาโลและศิลาที่เมืองฟิลิปปี เริ่มด้วยการประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่จบลงอย่างไม่ดีเลย มีการเสี้ยมสอนและยุยงประชาชนให้กลุ่มรุมทำร้ายธรรมทูตทั้งสองท่าน จนในที่สุดท่านทั้งสองก็ถูกจับขังคุก และนี่ก็คือสิ่งที่บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้าได้รับ อันได้แก่การเบียดเบียน ซึ่งก็เหมือนกับชีวิตของพระเยซูพระอาจารย์เจ้านั่นเอง เปาโลกับศิลาสมิได้บ่นมิได้รำพัน มิได้โทษสถานการณ์ มิได้โทษใครเลย สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ อธิษฐานภาวนาและขับร้องสรรเสริญพระเจ้า ลูกาตั้งข้อสังเกตว่านักโทษคนอื่นๆกำลังฟังอยู่ ทำให้เราได้ข้อคิดว่าแม้ขณะติดคุก ท่านก็ทำการแพร่ธรรมได้ มีคนกำลังฟังท่านทั้งสองอธิษฐานภาวนาและขับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า การกระทำของเปาโลทำให้คิดถึงสิ่งที่ท่านได้เขียนไว้ ในจดหมายของท่าน ว่าจงสรรเสริญพระเจ้าทุกเวลาเถิด ท่านทำสิ่งที่ท่านสอนกลุ่มคริสตชน คือสรรเสริญพระเจ้าแม้ในยามทุกข์ ในขณะนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง จะเป็นเหตุการณ์ตามธรรมชาติหรือเบื้องบนบันดาลให้เกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบ แต่ในเหตุการณ์นี้มีบทสอนที่น่าสนใจกล่าวคือ โซ่ตรวนของผู้ถูกจองจำทุกคนก็หลุด บรรดานักโทษต่างก็คงหาทางหนีออกจากคุก ทำให้ผู้คุมชักดาบจะฆ่าตัวตายเพราะคิดว่า บรรดาผู้ถูกจองจำหนีไปหมดแล้ว ผู้คุมคงรู้สึกผิดและกลัวการลงโทษ ซึ่งก็คงจะรุนแรง เขาจึงคิดหาทางออกด้วยการปลิดชีพของตนเอง วิธีการเช่นนี้ก็ยังคงเกิดในยุคปัจจุบันที่เราได้ยินคนฆ่าตัวตายเพราะคิดว่า นั่นเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่เปาโลร้องบอกผู้คุมว่า อย่าทำร้ายตนเองเลยเพราะเรายังอยู่ที่นี่กับทุกคน ผู้คุมสั่งให้จุดตะเกียงกระโดดเข้าไปในคุก ตัวสั่นกราบลงแทบเท้าของเปาโลและศิลาส พาคนทั้งสองออกมาข้างนอกพูดว่า ท่านขอรับข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะรอดพ้น เปาโลและศิลาสตอบว่าจงเชื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ท่านและครอบครัวจะได้รอดพ้น ทั้งสองคนประกาศพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ผู้คุมและทุกคนในครอบครัวฟัง เป็นเรื่องน่าพิศวงมากเลยครับท่านผู้ฟัง การติดคุกเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเปาโลและศิลาส แต่กลับเป็นโอกาสสำหรับการประกาศพระวาจาของพระเจ้า ทำให้ผู้คุมคุกและครอบครัวได้รับศีลล้างบาป ยิ่งกว่านั้นผู้คุมยังได้พาคนทั้งสองไปล้างแผลให้ และจัดโต๊ะเลี้ยงอาหารให้ สมาชิกทุกคนต่างมีความยินดีเพราะพวกเขาได้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรื่องนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า พระเจ้าสามารถทำให้สิ่งที่มนุษย์ทำผิดพลาด กลับเป็นพระพร และทำให้แผนการแห่งความรอดพ้นของพระองค์สำหรับมนุษย์ สำเร็จลงด้วยดี ดังนั้นแบบอย่างของเปาโลเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราได้ดำเนินตามกล่าวคือขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าทุกเวลาครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน